วันหนึ่งให้ทานอย่าได้ขาด มีมากมีน้อยก็ตาม ได้ข้าวปั้นหนึ่งใส่บาตรยังดีนะ เศรษฐีมีเงินเป็นล้านๆก็ตาม เขาไม่ได้ใส่บาตร เศรษฐีสู้เราไม่ได้นะ เรามีข้าวปั้นหนึ่งได้ใส่บาตร นี่เป็นกุศล กุศลอันนี้แหละเข้าหล่อเลี้ยงจิตใจของเรา นี่แหละคืออาหารของใจ นี่แหละคือเครื่องพึ่งเป็นพึ่งตายของใจ ตึกรามบ้านช่องถนนหนทางต่างๆ ที่เต็มอยู่โลกธาตุ ซึ่งแสวงกันเป็นบ้าอยู่ไม่รู้จักประมาณนี้ ไม่ได้มีความหมายนะ ความหมายจริงๆ คือบุญคือกุศล ให้แก่ใจ เวลานี้ไม่มีใครมองดูหัวใจนะ มันมองดูเป็นบ้ากันหมดตั้งแต่ภายนอก เรื่องภายในใจเป็นยังไงยังไง ไม่มองดูกันนะ นี่ละใจขาดความเหลียวแล
ท่านจึงแสดงไว้ในธรรมว่า นัตถิกัมมะสมังพลัง ไม่มีอำนาจใดที่จะเหนืออำนาจแห่งกรรมดีกรรมชั่วนี้ไปได้เลย ในสามแดนโลกธาตุ ถืออำนาจแห่งกรรมเป็นสำคัญมากทีเดียว เพราะฉะนั้นเราเป็นลูกชาวพุทธ